โอ้เบิกทรัพย์บอกโอ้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 เออเออเออ
อ้าว มื้อนั้นอันคุยกันบ่ทันถนัด <laughs> พ่ออยู่วัดเนาะจ้ามื้อนั้น
เออเออ
เป็นจั่งใดก็ค่ะ
ก็อยู่วัดนี่แหละ ก็คิดว่าตกเข้าคนละ
เอาปู่อันหม้องใดก็ปู่ว่าสิพาไปนั่งเอาคักๆ
โอ้ยมัน จานคมมาอยู่หมู่บ้านเมื่อก่อนนี่
เอา
จานคมมันเราเปลี่ยนแปลแผงแหแผนไหม
ไปเฮ็ด
แล้วว่าจะไปวัดนั่นแหละจะว่าไปหาจานคมแล้วก็จะมาหาข่อยก็ได้
เออ บ่แล้ว อันสิถามบ่นำปู่ว่าไปนั่งเอาไปซั่นเด้
บ่พระท่านนี่นั่ง
อืม
แต่ว่าก็ฝันอยู่ว่าฝันที่เก่าล่ะ
ฝันว่าจั่งใดก็ค่ะปู่
ฝันว่าเด็กเมียบ้านเก่าแหม
เอ้า
คือว่าให้ฟังนั่นล่ะ
สิบ่ออกตัวเก่าซะบ่
เขาจะเรียก จักมาจังว่าเขาว่า บ้านเลขที่มันก็คือเว้านั่นล่ะ
ตัวใดล่ะปู่มันลืมแล้วแหม
ว้าย อัน บ้านเลขที่มันเนี่ย169 196
จ้า
ข่อยก็ซื้อไว้แล้วล่ะ96ก็ซื้อไว้แล้วก็ซื้อ496ก็ซื้อไว้แล้วก็ไปตลาดว่าเดี๋ยวไปซื้อไว้
อื
200เงินนี่ล่ะ
ม
ข้างบนเด้อซื้อข้างบน
ค่ะ งวดที่แล้วถูกบ่ล่ะปู่
งวดที่แล้วก็ซื้อตั้งข้างบน822
อ้าว เลขมาแต่ไสปู่งวดที่แล้ว
โอ้ย ฮะ
งวดที่แล้วได้เลขมาแต่ไส
ก็เลขนี่ละเลขกันคำนวณเฮ็ดนี่ละ มันเข้าสองงวดเลยเนี่ย
อืม
ไปว่าซื้อทั้งข้างบนก็ว่าหยอกข้างบนแม่งวดนี้มันก็เข้าแล้วเลขก็เฮ็ด
ถูก ถูกจนย้ายวัดน่ะบ่ปู่
เลข เลขเฮ็ดนี่ ได้496เลขฝันได้169มันยังตัวเดียวกันอยู่ไหม
496
แม่นมันยังตัวเดียวอยู่เลขฝันเนี่ย 169 196เนี่ย
496
บ้านเลขที่แหมมันบ่หนีไปไสแหม
169
มันก็อยู่จังซี่ล่ะบ่ไปไส
อืม
ก็เลยตัดสินใจว่าก็ไปตลาดก็เลยตัดสินใจซื้อไป200เงิน96ข้างบน 496
ป๊า ด
496 100น่ะ96ข้างบน200 300ลง300ซื้อเท่านี้ละหางเดียว
งวดที่แล้วปู่ไปนั่งเฮ็ดขันน้ำมนต์ได้37เนาะ
ได้3 7ได้3ตัวเดียว
เออสามตัวเดียวบัดนี้ปู่อันบ่ฝันอีกบ่
บ่
อันที่ว่าผีเปรตเด้ปู่
เท่านั้นล่ะ ที่เปลี่ยนก็ ให้พระไม่ไปอยู่หันว่าท่านได้ถามมึง
เอาดอนผีเปรตเป็นวัดบ่ค่ะ
กับวัดมองอยู่นี่ล่ะมองอยู่นี่ล่ะ
ปู่คือว่าผีเปรตไปพ้อบ่
ผีนั่นอยู่กุฏหลังนั่นล่ะ อยู่กกโพนี่เขาเคยย่างไปนะกกโพข้างหลังนั่น
อืม ปู่เป็นคนเห็นบ่จ้า
แม่นข่อยเคยกี้เขาอยู่ก่อนหมู่เด้
อืม
เขาอยู่ก่อนหมู่บ้านนี้เขาคมไปอยู่เด้2-3 พรรษา ก็ย้ายมาอยู่พี่แล้วบ้านนี้ให้หลวงพี่ไม่ไปอยู่อยู่นี่ ก็พอท่านได้ถามมึง
ย่างออกมาให้เห็นนี่บ่ค่ะ
ยังไม่เห็นเลยยังไม่เห็นนะเมื่อ คันเฮ็ดยังบ่ดีนะก็เห็นเนี่ย
อืมคือว่าจั่งซั้นเห็น
เห็นเลยแล้วคันเฮ็ดบ่ดีเด้
เป็นโตโคโลเลยเพิ่นมาบอกเลขจักเที่ยบ่ค่ะ
เออ บ่บอกบ่ข่อยอยู่กุฏิพี่บ่มาบอกว่าจะไปนอนกุฏิพุ่นอาจจะ แต่ว่าให้หลวงพี่ไม่ไปอยู่มันจังได๋บ่ทันได้ถามมึงอยู่ แล้วข้อยก็บ่นั่นหรอกว่าบ่มันก็เอาเลขข่อยนะ เอาเลขข่อยตัวเดียวเนี่ยนะ496เนี่ยตัวเดียวเลย แล้วมัน
496 ตัวฟันได้บ่ค่ะปู่
ฟันแล้วก็ซื้อแล้วเด้
อืม
ก็ซื้อแล้วก็จะว่าก็ซื้อแล้ว
อืม
อันทางนั้นก็โทรมาถามอยู่ทางนั้น ไปกินบุรีย้ายไปกินบุรีก็โทรมาถามอยู่
อืมเขามาเอานำทุกงวดเลยบ่ค่ะลูกศิษย์ลูกหา
แม่นเขามารู้วันนะ ว่านั่นบอกเขาไป822ก็ว่า
เออ
หลวงปู่บอกจะขึ้นบนขึ้นบนมันมาเอ้าก็
อ้าว
ว่าก็ว่าบอกว่ามันสิออกบนมันบอกเป็นยังไงมันออกล่างเป็นยังไง
ก็บ่ซื้อล่างซั้นบ่บัดนี้
บ่ซื้อล่างมันว่า
โอ
โอ้ยเจ้าก็ซื้อเนาะ
๊ย
บอกเราว่า เราซื้อโพด
อืม
ยายเราซื้อโพด
มาบนก็ซื้อแต่บนเลขส่ำนั้นหนึ่งน่ะ
ว่าบอกก็ซื้อ เออนาทีซื้อว่า
เสียดายแท้
อัน8222ไปล่างน้ำแน่กันไว้นู่น
อืม
ก็บอกกันให้ วันนี้แล้วก็โทรมาละแล้ว
ปู่บอกตัวใดเพิ่น
ถามแล้วก็บอกแล้วตัวนี้นะบอก496ตัวเดียวเลยข้างบน นี่แล้วสิลงล่างบ่ลงแล้วเราแต่ว่าเราว่าไม่เอาแล้วหลวงปู่บอกที่ไรออกล่างทุกที
ซื้อบนล่างนำเนาะจ้าสองตัวจับเล่นเอาเนาะ
ที่ สองตัว96น่ะบนล่างน่ะ
96บนล่าง
แม่น
46 49เนาะค่ะ บนล่างคือมันมี469เราก็ตัด46 69 49ส่ำนี้เห็นบ่ค่ะปู่
แม่น แม่น เออทำนี่ล่ะ แต่ว่าผมค่อยๆซื้อตัวเดียวเลยแล้วค่อยทุนบ่หลาย ทุนมันหน่อย
ตัวใดปู่ตัวเดียว
496ตัวเดียวนะกับ96เท่านั้น
อัดหนักๆเลยบ่ค่ะ
ทุนบ่หลายไหม 200ซื้อ200กับ 496 100นึง
<laughs> จ้ะ
ดอก แต่ดอกที่96มานี่มาถ่ายคลิปรถ
อ้าว496นี่มันเป็นสูตรบ่จ้าปู่
มันเป็นสูตร
มันออกสามตัวบ่สูตรปู่
สามตัวมันหันมันออก252เนี่ยหันสามตัวเต็มเลย
อืม
บาดนี้ว่านี่มันสิเข้าว่า
อ้าว 252มันออกตรงๆตัวว่าหั้นนี่
มันออกแต่ว่าตรงๆย่อว่าก็ว่าว่านี่มัน496ก็สิซื้อตรงๆเล่ามึงนะก็ตัดหางนำ
โอ๊ ยแต่ว่าตัวนำแน่ค่ะปู่
ก็เดี๋ยวมัน
เสียดายคัก
เสียดายยังวะ แต่ว่าเอาตัวนี้ละเอาตัวนี้ละทีบ่ทีก็เอาตัวนี้มันจะมาลงทุนหลาย
อื ม จ้ะ
ออกอากาศเลยออกอากาศเลย
โอ้ตัวใดก็ค่ะออกอากาศ
เนี่ย496นี่ออกอากาศเลย 496 96เน้นไว้แน่บนนั่น
เอาพัน
เคยออกบน
งวดที่แล้ว 252เลยเหรอปู่
ตรงๆ
บอกตรงงวดที่แล้วมันได้มาดูล็อกแล้วมันได้252
โอ
นั่น้ปู่คือบ่บอกมาตรงๆเลย
โอ้ย ไปบอกเขา822นั่น
โอ้ยเออ
เสียดายเนาะ
นึก
เสียดาย
จำนึกว่ามันเป็น นึกว่ามันเป็น8มันมาดูแล้วมันเป็น5ไม่ใช่
อืม
ไอสูตรนี้ใช่ไหมปู่ที่ได้ซื้อที่นะครับปู่
8 นี่แหละลูกสูตรนี่แหละ
ที่ว่าบนอย่างเดียวใช่ไหมครับ
เนี่ยบนอย่างเดียวงวดนี้ออกบนงวดนี้ก็ซื้อให้บนอีก
โอ้จนได้ซื้อที่เลยเนาะปู่เนาะ
นี่กำลังวางแผนว่าจะซื้อบ้านเขาอยู่นี่
ว้า
<laughs> ตัวใดสิได้ซื้อบ้านปู่ งวดนี้
นี่ละที่96นี่แหละเขาก็ตามไกลให้อยู่ว่านี่
496ตัวเดียว
เอาสักพูดพี่น้องกันนะว่าเขาอยู่กรุงเทพฯนะเขาว่า
<laughs> อืม
เขาได้ลูกเขยยังกรุงเทพเขาว่าจะไปอยู่กรุงเทพื
อ
เขาจะขายที่เงี้ยที่ท่านหนึ่งว่าก็ว่าขายกับ
ม
ผมมีเงินแล้วกันบ่ หลอกบุญล้นทรัพย์ตลอด เฮ้ยผู้มีเงินเป็นไปไม่ได้ดอก
เออ เออ
พี่ผู้ร้ายก็ดอกก็ดีเอาสัน
ถือเลขดูก็ดอก
เด็กเล็กดูก็แบงลูกเด็กดูไงแต่ว่าได้ใส่นี่
อืม
เด็กโอ้ยบางหันนี่ก็เสียดาย เนี่ยขอยต้องดังเบิ่ง2 คืน 3 คืนเมื่อ ตัวเดียวนี่ละซื้อรถซื้อตัวเดียวนี่ละ
อืม ตัวใดค่ะตัวเดียว
496เนี่ยตัวเดียวนี่ละ
สี่เน้นเลยคือ496ตัวเดียวเลยนะปู่เนาะ
อืม
แมนกับ96กระถางน้ำ
ค่ะเลขฝันก็ไว้หน่อยๆเนาะ
เพราะว่าหันมันออก 252แหม่
ครับ
มันต้องบ่ถิ่มของเก่าแหม่
อืม
เอาปู่ลูกขอถามหน่อยระหว่างเลขสูตรปู่กับดอนผีเปรตอันไหนแม่นกว่ากันครับปู่
ก็ใกล้ๆกันนั่นแหละ
ใกล้ๆกันเลยไปด้วยกันได้เลยนะปู่เนาะ
แม่น ไปก็ได้เลยคันเรานี่มาบอก กับเลขสูตรนี่มันคำนวณด้วยกันแล้ว มันใกล้กันนะ
แต่ยังไม่มาบอกเหรอครับปู่
ยัง มันอยู่
โอ้
บ่ไปบอกให้พระไม่นอนนี่หัน
ครับ
คันมันพระไม่นอนหันกับฝันดีก็ยังอยู่ถามมึง
ครับ แต่วันนี้เอาสูตรไปก่อนเนาะปู่เนาะ496เนาะ
แต่ว่ามึง เอาสูตรเอากับสูตรครับมันเลขกับฝันงวดก้อนอยู่วัดนั่นน่ะ
อืม
ครับผมในคลิปก่อนเนาะปู่
เพราะฝันไปทางของเก่าแหม
โอ้
อื
ไปแต่บ้านเก่าแหมไปเอาไปเลขที่มัน96
ม
196มันหนี96เลยคือว่า
ครับ
เพราะไปทางของเก่าแหม
169แล้วก็
496
496
96 69เนี่ยนะ ตัดหาง2ตัวเลย
อืม ครับผม
อืม
หาซื้อที่ไว้แล้ว
โอ้
อ๋อ
<laughs>